สวัสดีค่ะพบกับมินี่อีกแล้ววันนี้เราจะมาผสมเกสร EP 1มันจะขาด หรือไม่ขาด
จะร่วงหรือจะรอด
ใช่ค่ะ
ลองดูดิเดี๋ยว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 
ตรงนี้นะ มีดไม่คมเลย
เออ
ดอกมันแข็งมากค่ะทุกคน
ปาดอีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวละบ้า
หนูก็เสียวนะ
เบาๆดิ
เบอร์ดีบ้า
เฮ้ย บ้า
คุณหน่อยเสียงเบาหน่อย
เดี๋ยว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  ปาดข้างบนนี่ขึ้นอีก
เอาเหรอขึ้นตรงนี้
เออนั่นแหละ ได้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
หรือเฮ้ย มัน ลึก
แต่ศีรษะ
เออนั่นแหละ เออเอ้ยเบาๆเบาๆ โอ้โห เกือบขาดอ่ะ
บันเทิงเนี่ยนะคะขาดอะโอเค
ปาว่าน่าจะไม่รอดอ่ะ เบาๆนะเดี๋ยวมันขาดเอาลองดูนะเอาลองดู ไม่ต้องไปนั่นมัน เพราะว่าเนี่ยมันจะขาดแล้วเนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้มัน
อ๋อ เราเอาตรงนี้มา
โอ้ไม่ได้แล้วเนี่ย
ตาย
จบข่าว จบข่าวอีกงานหนึ่ง
นี่เราต้องหัน